มื้อนี้นะครับจาก เลิกงานมานะครับ ก็ได้เวลาในการที่จะ ตักปุ๋ยหมัก นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักแบบบ่กลับกอง นะครับได้เวลาเพราะว่า จากอุณหภูมิร้อนๆนะตอนนี้เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า เราสิรู้ได้จั่งใดว่ามันเย็นนะครับ อันแรกเลยนะครับที่สังเกตเห็นก็คือขุยขี้กระเดือน นะครับ นี่คือมูลไส้เดือนนะครับ เขาจะมาอยู่ครับ เป็นไส้เดือน AF ที่ผมเอามาปล่อยไว้นะครับ ที่นี่พ่อมาให้หมุยปัก ปุ๋ยหมักนะครับ เขาก็มาอยู่ ครับแม่นหมดเลยครับนี่ครับ นี่ก็เป็นลูกเขา ตัวเล็กๆนะครับต้องเก็บไว้ นี่นะครับ ถือว่าเย็นแล้ว ใช้ได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ ผมกะใส่ขี้งัวในคอกแล้วก็ฟางเศษจากงัวกินบ่หมดมาหมักนะครับ นี่ครับ นี่ครับให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับไส้เดือน AF ครับ เขามาอยู่เองนะครับ บ่ได้เอามาปล่อยนะครับ เพราะว่าเขาสิมักอาหารแบบนี้ ผมก็ถือโอกาสได้เก็บไว้ไปเลี้ยง นี่ครับ เบิ่งติล่ะครับ เป็นไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน AF ที่เขาเลี้ยงขายขี้ขายมูลมันนะครับ นี่ครับแม่นเมิดครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะมักไปอีกหม้องนี้ เพราะว่ามันมีไข่มันล่ะ นี่ครับเขาจะอยู่ชั้นล่างๆ นี่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆอวบๆนี่ครับ นี่ครับนี่ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บปุ๋ยไปตากก่อนนะครับ ผึ่งแดดไว้แล้วก็ เก็บเข้ากระสอบ ไว้ถ้าใส่ช่วง หน้าฝนจะมานะครับอู้หลายครับ มีแต่พันธุ์ AF ทั้งนั้นนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับ ผมก็จะเก็บไปเลี้ยงในกะละมัง คือเขามาเองนะครับ นี่คือมาเอง ปุ๋ย หลายครับนี่ครับแบบนี้หลายเลย เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง เขาจะอยู่ข้างล่างนี่ครับมีแต่ขุยเขาเลยอู้ยนี่ครับ มีแต่ ไส้เดือนครับนี่ครับ ผมสามารถเอาดินนี้ไปเลี้ยงได้เลยครับ นะครับ เขาก็จะมีไข่อยู่นี่ ผมก็เอามาหมักใหม่อีกกองต่อไป นะครับอีกกองหนึ่งก็หมักอยู่ข้างๆกันนะครับ เศษเหลือจากฟางที่ งัวกินควายกินเหลือนะครับผมก็เอามาหมักนี่เปื่อยแล้วครับ ปุ๋ยใส่ได้ละ ไส้เดือนแบบหลายนะครับอู้หลายคักนี่ กำลังมาอยู่ ต้องเก็บเอาโตมันไว้ นี่ครับพี่น้องอู้ นี่ครับบ่ต้องไปเลี้ยงใส่กะละมังครับเราเลี้ยงแบบนี้ก็ได้คือกัน ก็เอาไว้เพราะเป็นพันธุ์ นี่ครับเขาจะขึ้นมาอยู่นี่ครับ นี่ครับ เขาขึ้นมาอยู่ เก็บไว้ส่ำนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับนี่ทำพันธุ์ นะครับ ปุ๋ยหมักผม นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ย มึงครับพี่น้อง หม่องใดมัน เขาฮู้ว่าหม่องนี้มีอาหารสมบูรณ์ เขาก็มาอยู่ นี่ครับ เขาฮู้ว่ามันสมบูรณ์ เขาก็มาอยู่นะครับ โอ้โห แบบละ อันนี้ก็มาเคลียร์นะครับ ตากใส่ผ้าแบบนี้ก่อนนะครับ พอให้มันแห้งๆ มังๆ เราก็เก็บใส่กระสอบ กำลังฟื้นจากอาการไข้ครับ ยังบ่ดีปานใด แต่ก็มาเฮ็ดเวียกพอได้ออกกำลังกาย พอได้เหงื่อ อันนี้ก็คือปุ๋ยนะครับ ที่ตากไว้นะครับ หลังจากแห้งก็สิใส่กระสอบ แล้วก็เอาไปใส่ครับผม เก็บไว้ได้หลายเดือน